บุตร
ข้าเก่งหรือเปล่า
เก่งมากพระเจ้าค่ะ เจ้าสองคนด้วย
องค์ราชบุตร เธอเกิ
เก็บไว้
งมน หรืออยากเป็นคน มีชื่อ อยากเป็นนักรบ ตัวลือ แล้วมีฝีมือเหมือนแม่ สุขมามานกล่อมเกลี้ยง เฝ้าชุบเลี้ยง ด้วยรัก ท่านหวัง ให้ได้สูงสัก ท่านหวัง ไว้นัก แน่วแน่ เรียนดาบทวนครบถ้วนวิชา ไม่มีใครกล้า รังแก
เชิญเสด็จ ไปพักได้ผลก่อนพระเจ้าค่ะพักเหนื่อยก่อนพักเหนื่อยก่อน